กลองยาวโหมลั่น เสียงสนั่นทั่วเวที ไทยแท้ตัวจี๊ดจัดเต็มสุดพลัง
กิจกรรมดีๆจากใจตราแม่ครัวนะคะนอกจากร่มสวยงามรับหน้าฝนแบบนี้แล้วก็ยังมีเสื้อยืดสุดเก๋ค่ะ
ถูกต้องครับ
วันนี้นำมามอบให้กับแฟนๆรายการของเรานะคะ
วันนี้มีเมนูมาฝากค่ะห่างไกลกลุ่มโรค NCD นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือโรคนี้นี่เป็นปัญหาทางสาธารณสุขของประเทศเยอะเลยนะคะ
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดบริษัทตราแม่ครัวจำกัดเสนอ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สามร้อยหกสิบ องศา New Show โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซูเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันนะคะกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
ใช่ครับผมที่สำคัญมาร่วมรุ้นนะครับผมได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากทางรายการแบบนี้เลย
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซ่บโชว์ด้วยกันนะคะ
ครับผม
กรอบเงิน
สุดปังพลังฮอต
กรอบทอง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
โอ้โหเราลุ้นแบบนี้เป็นประจำนะคะกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยแล้ววันนี้โชว์พิเศษมากๆมาจากจังหวัด
สมุทรปราการ
พิเศษยังไงคะคุณคะ
พิเศษเพราะว่ามันมีความสนุกสนานมากนะครับแล้วก็คืออยากให้ติดตามเลยมันเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมระหว่างแบบกลองยาวแล้วก็มีการร่ายรำผสมกับการแต่งกายที่มีสีสันสวยงามคือเป็นวัฒนธรรมของคนไทยที่รักสนุกจริง
ๆเราเรียกว่าสนุกสนานเร้าใจผสมผสานกับการแต่งกายสีสันสดใสด้วยนะคะ
ใช่ครับ
และที่สำคัญนะคะเจ้าของหรือว่าหัวหน้าวงค่ะก่อตั้งวงนี้ตั้งแต่ตอนม สาม
ตอนนี้นะคะตอนนี้
ค่ะตอนนี้อยู่ปีสองค่ะ
เรียนมหาวิทยาลัยแล้วโอ้โหต้องให้กำลังใจน้องนะคะที่สำคัญคนตัดสินก็ต้องทำงานหนักอีกแล้ววันนี้นะคะพบกับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์ก๊อฟครับ
สวัสดีครับ เสียงมันเต้นตึบตึบอยู่ในใจเลยนะครับวันนี้กรองจะมาจัดเต็มมาท้าทายมากครับเพราะว่ากรองยาวนั้นเป็นกรองประจำการละเล่นของประเทศไทยจะจัดโชว์มายังไงพร้อมตัดสินแล้วครับ
อาจารย์พร้อมเราก็พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเราพร้อมแล้วพร้อมเต้นด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วว่าสนุกไปกับโชว์นี้ครับผมรื่นเริงบันเทิงกลองยาวกับช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
เอา
สุดยอด สนุกสนานมาก ๆ เลยนะคะ เอาลงมาก่อนค่ะ โอ้โหหวาดเสียวมากเลย โอ้โห เรียกว่าพลังสามัคคีล้วนๆ
สนุกมาก
วันนี้ สามร้อยสิบองศานิวโชว์นะคะ ขอต้อนรับน้องขุนมาร์ค น้องบีม น้องไกด์น้องฟิล์ม น้องกาฟิล น้องนิน น้องอาร์ต น้องปังปอน น้องนิว น้องเค้ก น้องเมย์ น้องพิมพ์ และน้องพลอย จากคณะกลองยาว คณะเล็กรังสรรค์ศิษย์บ้านชนาสิน จังหวัดสมุทรปราการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขาเรียกว่าวันนี้ชื่นใจน้องๆเยาวชนวัยรุ่นของเราอนุรักษ์กลองยาว
ครับผม
โอ้เรียกว่า
สนุกมาก
น่าน่าภูมิใจจริงๆ เพราะว่าคนก่อตั้งเห็นบอกว่าก่อตั้งตั้งแต่อายุ สิบห้า จริงหรือเปล่าคะคุณ
จริงครับผม
ทำไมอะคะตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
โอ้โหผมเห็นพี่ๆแถวบ้านผมตีกลองยาวแล้วแบบมันดูเท่มากเลยผมอยากเป็น ผมก็เลยตั้งวงกลองยาวเองเลย
โอ้โหสุดยอด
อย่างนี้ตั้งวงแล้วเพื่อนๆอย่างเงี้ยมายังไงกันครับเนี่ย
สมาชิกในวงนะคะ
พี่ๆน้องๆ
มีที่มาที่ไปยังไงคะเนี่ย
เป็นพี่ๆน้องๆจากโรงเรียนเก่าผมครับตอนมัธยม
อ๋อก็คือโรงเรียน
พรตพิทยาพยัตลาดกระบังครับ
อ๋อตอนนี้เราเป็นรุ่นพี่ปีสองเลยไปชวนน้องๆมห้ามหกมาร่วมวงและดูท่าทางทุกคนสนุกสนานมากๆเลยนะคะโอ้โหสนุกแบบนี้
ครับผมต้องขอคำคมวรรคทองจากอาจารย์ก๊อฟเลยครับ
เชิญค่ะ
สนั่นลั่นหัวใจเลยนะครับขอให้คำคมวรรคทองว่า กรองยาวโหมลั่น เสียงสนั่นทั่วเวที ไทยแท้ตัวจี๊ดจัดเต็มสุดพลัง
สุดพลังสุดพลังจริง ๆ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งคนนะคะ เตรียมที่จะรำปิดท้ายสุดพลังคือคุณ
ใครกันนะใครกันนะอยากจะเต้นเหลือเกิน
คุณพูดด้วยนะคะเราอดใจไม่ไหวอยากรำด้วย
ถูกต้องครับ
เราจะพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าตามให้กำลังใจน้องๆกันต่อในช่วงกลั่นข้อมูลความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้อาจารย์ก๊อฟตัดสินค่ะ
ครับพักเต้นกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเจอกันกับสามร้อยหกสิบองศาทอล์คโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วงทอล์คโชว์ค่ะ
ครับ
เราอยู่กับน้องขุนมาร์คทัชชัยยวงเงิน หัวหน้าคณะกลองยาวคณะเล็กรังสรรค์ศิษย์บ้านชนะศิลป์และน้องนินชัยนันท์พรหมนินพะเนาซึ่งเป็นมือฉาบเล็กในวงด้วย
ลีลาดีมากด้วย
เป็นตัวแทนของเพื่อนๆนะคะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห เรียกว่าเราสนุกสนาน
มาก
ยัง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 ไม่หายเลยนะ เดี๋ยวต้องมีลำปิดท้ายอีกนะคะ
ถูกต้องครับผมแล้วไม่น่าเชื่อคือเป็นวงที่แบบเด็กทั้งวงเลย
ค่ะ
แล้วผู้ก่อตั้งก็อายุน้อยมากด้วยนะครับผมก็คือน้องขุนมาร์คนั่นเอง
ขุน
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
ปีนี้อายุ ยี่สิบ ปีแล้วครับผม
ยี่สิบ ปีเริ่มตั้งแต่ สิบห้า
ใช่ครับ
แล้วตั้งวงมาเนี่ยก็คือรวบรวมพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมา ตอนนี้สมาชิกในวงมีเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณสิบเกือบ ยี่สิบ คนแล้วครับ
เกือบยี่สิบ คนแล้ว
อันนี้
คือจริงๆวงจะเต็มกว่านี้อีก
ใช่ครับจะเต็มกว่านี้แต่สตูน้อยก็เลยเอามาแค่นี้ก่อน ย่อยๆครับ
อ่ะแล้วน้องนินมือฉาบเล็กนี่มีบทบาทสำคัญยังไงคะ
ก็คือสร้างความสนุกสนานให้กับวงครับ
อ่าถ้าไม่มีเรานี่ไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ มันก็จะไม่สนุกสนานไม่คื้นเคงครับ
นี่เมื่อกี้มีตีลังกาด้วยนะคะ
ตีลังกาแล้วโชว์เขามีหลายอย่างนะครับ มีทั้งแบบกลองช่วงสนุกแล้วก็มีน้องๆมาร่ายรำด้วย คืออันนี้เราคิดกันเองเลยไหม
ออกแบบการแสดง
ก็มีคุณครูช่วยติวให้ด้วยเรื่องท่ารำครับแล้วก็ท่าที่เหลือก็ช่วยๆกัน
ค่ะอย่างกลองที่ตั้งอยู่นี้เรียกว่า
กลองยาว
กลองยาวแล้วที่น้องนินถือคือ
กลองยาวใบเล็กครับ
อ่าวงของเราวงของเรา
ใช่
วงของเราเน้นการสนุกความสนุกแล้วเห็นบอกว่าออกงานด้วยรับออกงานด้วยงานอะไรบ้างคะ
ก็เป็นงานบวชงานแต่งแล้วก็งานโชว์อะไรบนเวทีจังหวัดเวทีตำบลอะไรอย่างเงี้ยก็ไปมาครับแล้วก็ประกวดครับเดินสายประกวดเหมือนกันกลองยาว
เรียกว่ามีเวลาว่างก็คือ
ใช้ให้เป็นประโยชน์เลย
ใช้เป็นประโยชน์เลย
แล้วน้องนินนี่ร้องลิเกได้ด้วยเห็นว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์มีแต่งอะไรมาให้รายการเราด้วยเหรอครับ
ก็แต่งกลอนลิเกให้ให้รายการด้วยครับ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
ขอหน่อยได้ไหมขอ
ขออนุญาตนะครับอาจจะไม่พอนะครับ
นี่เชิญเลยสนุกสนานครับ
สามร้อยหกสิบ นิ้วโชว์ชื่อนี้เขาโตขอรับ รายการเขาดีมีระดับช่วยเชียร์หน่อยครับไม่เขินทีมงานสันเสกเล็กรังสรรค์ขอฝากผลงานเรานี้
เออ
จบยังหรือมีอีก
มีครับ
มีอีกด้วย
เอาเอาปิดท้าย
สองมือพวกผมก้มกราบน้องพี่ช่วยเชียร์เรานี้เนินๆฝากพวกเรา เดี๋ยว <laughs> ถึงเป็นเด็กรุ่นใหม่แต่ใจมุ่งมัน รับรองผลงาน คุ้มเงิน
โอ้โห สุดยอดเลยขอบคุณน้องนินนะคะแต่งกลอนมาน้องนินแต่งกลอนมาแต่คนนี้สิห้อยพระมาด้วยนี่คือหลวงปู่อะไรคะดูอยู่นานแล้ว
เป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ
หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆอ่านี่คือองค์พระที่น้องห้อยบูชาเพราะอะไรถึงห้อยหลวงปู่คะ
ก็ผมศรัทธามาตั้งแต่เด็กเกิดมาพ่อก็ให้ห้อยหลวงปู่เผือกเลย แล้วก็พอโตมาปุ๊บอ๋อเราจะเราได้รู้ว่า ท่านคือ พระประจำ จังหวัดประจำบ้านเราเลยครับวัดกิ่งแก้วอยู่ที่กิ่งแก้วเลยครับเป็นเด็กกิ่งแก้วแต่กำเนิด
กิ่งแก้วอำเภอ
บางพลี
จังหวัด
สมุทรปราการครับ
อ่าแล้วมีเยอะไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็สะสมไว้พอประมาณ
โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ถ้างานเยอะๆจะมีเยอะกว่านี้
อ๋อ ค่ะก็ทำไมถึงได้รักความเป็นไทยขนาดนี้แล้วตั้งใจจะส่งเสริมให้กลองยาวของเราเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังยังไงคะ
ผมคิดว่ากลองยาว กำลังจะหายไปแต่ผมเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่กำลังอนุรักษ์และทำให้รู้ว่ายังมีกลุ่มคนพวกนี้ สืบสานอยู่
ค่ะ
มันไม่ได้มีแค่แห่อย่างเดียวนะครับกลองยาวคือเราสามารถทำเป็นโชว์ไม่ว่าจะเป็นเอาระนาดมาผสมผสานกับกลองยาวได้ด้วย
เพราะว่าน้องมาร์คเล่นระนาดได้ที่เขาชื่อขุนมาร์คเพราะว่าที่บ้านตั้งให้ตามหนังดังในอดีตคือโหม
โรง
อ่านี่คือด้วยจิตวิญญาณของเด็กไทยรักความเป็นไทยจริงๆนี่คือการกลั่นข้อมูลในวันนี้ค่ะ
สุดยอดมากๆน่าชื่นชมมากๆนะครับผมแล้วก็อาจารย์ก๊อฟได้ให้คำคมวรรคทองไว้ด้วยนะครับกลองยาวโหมลั่นเสียงสนั่นทั่วเวทีไทยแท้ตัวจี๊ดจัดเต็มสุดพลังเชิญอาจารย์ก๊อฟนะครับขยายคำคมวรรคทองรวมถึงตัดสินโชว์โชว์นี้ด้วยครับ
เชิญค่ะ
กลองยาวนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่คู่ประเทศไทยอย่างยาวนานนะครับไม่ว่าเราไปที่ไหนก็ตามงานบุญหรืองานต่างๆนั้นจะมีการแห่แหนโดยใช้กลองเป็นเสียงหลักและกลองเองก็เป็นสัญลักษณ์ของเสียงหรือว่าเครื่องดนตรีที่นานาชาตินั้นใช้ในการแสดงไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนประเทศเกาหลีใต้ประเทศญี่ปุ่นประเทศในเอเชียนั้นส่วนใหญ่จะใช้กลองในการแสดงในการออกรบดังนั้นกลองจึงเป็นเครื่องดนตรีที่เป็นเสียงของนานาชาติเสียงของสากลและเมื่อเราพูดถึงรำกลองยาวของประเทศไทยนั้นจะได้รับชื่อเสียงเป็นอย่างดีจะสังเกตเห็นนะครับว่าโชว์ชุดนี้นั้นใช้กลองเป็นสำคัญแล้วก็จะมีลีลาประกอบการละเล่นมีการแสดงเหมือนกับเป็นการแสดงกายกรรมของเหล่านักดนตรีและเมื่อนางรำออกมาก็รำท่าทีที่สวยงามครับ และแน่นอนว่าก็จะจบปิดท้ายด้วยการแสดงของการต่อตัวซึ่งเหมือนกับว่าเราจะได้ยินหรือได้เห็นรำกลองยาวพร้อมกับการดูกายกรรมไปในระดับที่เหมาะสม เมื่อเราเห็นกลองยาวนั้นจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยครับ ชาวต่างชาติมาจะรู้ทันทีว่านี่คือการรำของไทย เพราะฉะนั้นโชว์ชุดนี้ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดี และเป็นการรักษาประเพณี และอนุรักษ์เกี่ยวกับทางด้านการแสดงพื้นบ้านของไทยได้อย่างดี ซึ่งโชว์ชุดนี้นั้นจะสังเกตเห็นนะครับว่าการแสดงที่ออกมาเร้าใจสนุกสนานทำให้คนนั้นอยากจะร่วมเข้าไปสู่โชว์ และจุดสำคัญคือการแสดงกายกรรม หรือการแสดงการผสมผสานผาดโผนนั้นทำออกมาได้อย่างชัดเจนและโดดเด่นทำให้การแสดงชุดนี้ไม่ใช่เป็นการแสดงกลองยาวเท่านั้น แต่เป็นการผสมผสานความเร้าใจในการสร้างความสนุกสนานเรียกว่า entertainment ได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
เอาละค่ะ มาลุ้นกันเชิญสมาชิก
อ่ามาลุ้นกันครับ เชิญน้องๆทีม
ในวงเลยค่ะ
นักกลองยาวคณะเล็กรังสรรค์นะครับผมมาร่วมลุ้นไปด้วยกันว่าวันนี้จะได้อะไร
อ่าเชิญสมาชิกในวงเลยนะคะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
ว้า
เย้ยินดีด้วยครับได้
ว เอ้า
ครับ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ ฉลองหน่อยฉลองหน่อย
ดีใจด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยเชิญน้องโยค่ะ อ้าว ขอบคุณมาก
นี่ยินดีด้วยนะครับ
มอบให้ ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตวันนี้นะคะ
ใช่ครับผมช่วงหน้ายังอยู่กับเรานะครับ ยังมี News Update แล้วก็รักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยครับ
ส่วนวันนี้ร่วมกันภาคภูมิใจกับเยาวชนคนเก่งของเรา ชุดการแสดงรื่นเริงบันเทิงกลองยาว รับไปเลยซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
ว้าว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 
นี่น่ารักมากเลยครับ
ร่มสวยงามมากค่ะ ต้อนรับเข้าสู่
ใช่ค่ะ
News Update ของเรากิจกรรมดีๆ
ครับ
จากใจตราแม่ครัวนะคะนอกจากร่มสวยงามรับหน้าฝนแบบนี้แล้ว
ครับ
ก็ยังมีเสื้อยืดสุดเก๋ค่ะ
เสื้อ
อ
ถูกต้องครับ
วันนี้
า
ผม
นำมามอบให้กับแฟนๆ รายการของเรานะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
กติกาง่ายมากใครอยากได้ตั้งใจฟังเลยค่ะ
ถูกต้องครับผม
นี่คือกิจกรรมดีๆ จากใจตราแม่ครัว เห็นไหมคะน้องเบลล่าสวยมากๆ เบลล่า love สุดๆ กับซอสหอยนางรมตราแม่ครัว กิจกรรมซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ใส่เมนูไหนที่ทำให้คุณ love สุดๆ ทาง Facebook Fanpage ตราแม่ครัวค่ะ
อืม
ครับผม
ลุ้นรับเซ็ตเสื้อยืดและก็ร่มสุดสวยต้อนรับหน้าฝนจากตราแม่ครัวจำนวน ห้า รางวัล
ถ้าอยากได้นะครับผมกติกาง่ายๆเลยครับเพียงส่งรูปถ่ายเมนูสุดโปรดที่คุณ love สุดๆวางคู่กับซอสหอยนางรมตราแม่ครัวนะครับพร้อมบอกเหตุผลโดนใจอย่าลืมติดแฮชแท็กมาให้ด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวแล้วก็แฮชแท็กตราแม่ครัว คอมเมนต์ไหนที่ถูกใจทีมงานก็รอรับของรางวัลแบบนี้ไปเลยนะครับผมร่วมสนุกได้วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับอยากได้ร่มสวยๆกับเสื้อแบบนี้ก็ต้องไม่พลาด
ได้เป็นคู่นะได้เป็นคู่ทั้งสองชิ้น
ใช่ค่ะ
ครับผมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่โพสต์ปักหมุดแฟนเพจตราแม่ครัวอย่ารอช้ารีบเลยครับผมก่อนเที่ยงคืนนี้ด้วยนะฮะ
ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย
เย้นี่คือ News Update ของเราครับ
ร่มสวยมากจริงๆอ่ะอยากได้เองแต่ไม่มีสิทธิ์ แต่ให้สิทธิ์ท่านแฟนรายการเท่านั้นนะคะทั้งร่มแล้วก็เสื้อยืดด้วยค่ะเอาล่ะนั่นคือ News Update ของเราตอนนี้ได้เวลาไปดูแลสุขภาพกันแล้วมีเรื่องอะไรคะคุณ
วันนี้จะชวนห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี นะคะด้วยเมนูนี้เลยไปดูกัน
ครับผมกับรักสุขภาพสามร้อยสิบองศาครับ
ช่วงรักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศา
และนี่คือรักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศา จากใจตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง
ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยนะคะอยู่คู่ครัวคนไทยมายาวนานสี่สิบกว่าปีแล้วนะคะและก็ทำให้เราได้มาพบกันด้วยนะคะและเชื่อแน่ว่าในทุกครัวเรือนนะคะต้องมีผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยชูโรงนะคะซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทอง
ยกขึ้น
ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองค่ะซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทองและแป้งทอดกรอบตราฉลากทองอะไรก็กรอบอร่อยด้วยแป้งทอดกรอบตราฉลากทองนะคะ
เห็นแล้วเห็นแล้วหิวเลยอะค่ะ
ใช่ครับผมวันนี้มีเมนูมาฝากด้วย
วันนี้มีเมนูมาฝากค่ะห่างไกลกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือโรคนี้นี่เป็นปัญหาทางสาธารณสุขของประเทศเยอะเลยนะคะล่าสุดเมื่อวันก่อนก็แถลงข่าวเปิดตัวกันไปแล้วรณรงค์ให้คนไทยนั้นห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี ค่ะโดยเฉพาะผู้สูงวัยนะคะวัยเกษียณตอนนี้ก็เริ่มเป็นกันเยอะขึ้นนะคะ
โรค เอ็น ซี ดี เนี่ยในความหมายก็คือเป็นโรคไม่ติดต่อ
ไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงแล้วก็โรคหัวใจเป็นต้นนะคะวันนี้ก็เลยจะมาชวนกันกินเมนูนี้เลยต้มจืดหมูสับใบกะเพรากับตราแม่ครัว
น้ำลายไหลน้ำลายไหล
ใช่ค่ะคือเรื่องของกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เนี่ยค่ะก็เป็นเพราะว่าไม่ออกกำลังกายบ้างนะคะสูบบุหรี่หรือว่ามีดื่มแอลกอฮอล์แบบนี้เป็นต้นมีพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสมค่ะวันนี้ก็เลยจะมาชวนว่าเราจะบรรเทาห่างไกลกับโรคนี้ได้
ใบกะเพราจะมีสารยูจีนอล
ค่ะซึ่งจะช่วยต้านการอักเสบค่ะช่วยลดน้ำตาลในเลือดช่วยระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้นด้วยนะคะวันนี้ก็เลยมีเมนูนี้มาฝากว่าทุกบ้านมีใบกะเพราแน่ๆเลยไม่งั้นก็ไปตลาดก็ซื้อหาง่ายมาก
ไปดูเมนูกันเลยค่ะคราวนี้เอาภาพเมนูมาเลยจะได้เห็นภาพสวยๆของเมนูนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่เลยน่ากินมาก
รังสรรค์มานะคะซึ่งสามารถไปดูได้ที่เพจตราแม่ครัวนะคะวัตถุดิบก็ง่ายมากเลยมีหมูสับนะคะและสำคัญก็คือเรื่องของใบกะเพรานั่นเองนี่ค่ะซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองแล้วก็ต้องมีซอสหอยนางรมด้วยนะ เอาไปหมักหมูสับแบบนี้
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาไปต้มเลยนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายสุดๆ
แต่อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆใช่ค่ะ ด้วยวัตถุวัตถุดิบที่เลือกสรรมาอย่างดี แล้วก็เครื่องปรุงรสด้วยนะคะ ที่มีในครัวของทุกๆบ้านเลยค่ะ แต่ที่สำคัญจะบอกว่านะคะวันนี้นะคะ นอกจากใบกะเพราแล้วเป็นเรื่องของสมุนไพรมีสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเรานำไปอยู่ในน้ำซุปเนี่ยจะช่วยทำให้อร่อยมากขึ้น หลายคนอาจจะไม่รู้จักที่เห็นในภาพนี้เรี่ยวหอมค่ะ
เรี่ยวหอม
เรี่ยวหอมสระเอรอเรือไม้เอกวอแหวนเรี่ยวเรี่ยวหอมนะคะซึ่งเป็นพืชท้องถิ่นที่จังหวัด
ตราดนั่นเอง
นะคะวันนี้จะมาชวนรู้จักกับสมุนไพรตัวนี้แล้วก็ไปชวนแบบว่าไปไปกินของจริงกันเลยที่จังหวัดตราด
ตราดกันเลย
ซึ่งซึ่งตราดเดี๋ยวเราจะมี ซี เอส อาร์ ด้วยนะกิจกรรมปลูกป่านะ
โครงการอิ่มท้องอุ่นใจจากใจตราแม่ครัวนะคะอิ่มท้องอุ่นใจสามร้อยสิบองศาจากใจตราแม่ครัวเราจะไปลุยกิจกรรมปลูกป่า หนึ่งพัน ต้น
ชื่อตอนรักป่ารักชุมชนเห็นไหมคะพี่แซคจะพาเราไปเองนะคะตอนนี้รับสมัครแฟนข่าวเรียบร้อยแล้วก็จะรับเราจะมีการคัดเลือกให้ ยี่สิบ ท่านไปพร้อมกับศิลปินดารารักโลกของเราไปทำกิจกรรมค้นหาจิตอาสาตัวจริงนะคะซึ่งวันนี้ยังรับสมัครอยู่ไปจนถึง สามสิบ พฤษภาคมนี้ไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook YouTube Channel สถานีรักโลก
ใช่ค่ะกิจกรรมที่เราจะได้ไปสนุกกันนะคะนอกจากจะไปนอกจากจะไปแบบว่าไปดูว่าเรี่ยวหอมเป็นยังไงแล้วไปกินตรงนั้นเลยเนี่ยนะคะกิจกรรมมีเยอะมากช่องท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะชมเหยี่ยวแดงกินบุฟเฟ่ผลไม้ด้วยแล้วก็มีปาร์ตี้แสนอบอุ่นกับเหล่าดารารักโลกบอกเลยมีใครบ้างคุณเขตธาราเขตคุณตีธนพลแล้วก็สองสาวดูโอนะคะน้องจัสมินกับน้องนิก้านั่นเองงานนี้ย้ำเลยนะคะว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะดูรายละเอียดได้ที่สถานีรักโลกนะคะ Facebook Fanpage ค่ะ
เราลงพื้นที่ไปรักป่ารักชุมชนจะไปปลูกต้นไม้ หนึ่งพัน ต้นเลยนะคะ
เพราะว่ามีเหตุที่เกิดไฟไหม้ป่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ใช่ใช่
เราต้องไปร่วมกันเราจะไปลุยป่ากัน
ไปฟื้นฟูป่าที่ถูกไฟไหม้ไปไปร่วมกันฟื้นฟูป่าที่ถูกไฟไหม้ไปด้วยพลังรักโลกของเราวันนี้ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยค่ะ
ขอบคุณด้วย
และตอนนี้น้องๆรอเราอยู่แล้วนะคะทางนี้เลยเชิญค่ะ
นี่คนเก่งของพวกเรา
คนเก่งของเราวันนี้โอ้โหรับไปเต็มๆเลยนะคะกับความภาคภูมิใจพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งกับคณะกลองยาวคณะเล็กรังสรรค์ศิษย์บ้านชนาสินจังหวัดสมุทรปราการรับไปวันนี้
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะยินดีด้วยกลับมาพบกันใหม่นะครับผมกับรายการเรานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง เก้า กดหมายเลข สามสิบ กับรายการ
สามร้อยสิบองศา News Show
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ